ก็รุ่นที่3จบไปแล้วโอ้โหแต่เรียกว่าถ้าใครติดตามมาตลอดก็จะต้องลุ้นแล้วก็
ครับ ใช่
มันคงสนุกนะดูอ้าวจอดคันนั้นจอดวันรุ่งขึ้นอีกคันหนึ่งจอด
ครับ ครับใช่
ก็เรียกว่าสุดท้ายก็ได้แชมป์ของ GT3 ไป
ใช่
มาถึงรุ่นต่อไปครับ
รุ่นต่อไปนะครับ ก็เป็นรุ่น GTM ในปี 2019 มีทางทีม Toyota ทีม Thailand ได้เปลี่ยนรถมาเป็น
ครับ
Lexus RCF GTM นะครับ
Lexus ครับ
จึงทำให้ไม่ค่อยมีความพร้อมมากนักสำหรับสนามที่ 1 ที่เซปัง
ก็คือคงจะต้องมัว
ไม่ว่า
setting มัวปรับรถอะไรกันอยู่
ใช่รวมถึงน้ำหนักที่เกินพิกัดไปเยอะนะครับ เท่าที่ผมจำได้รู้สึกจะเกินไปประมาณ 140 กว่ากิโล
โอ้โห
ฉะนั้นแล้วเนี่ย สนาม 1-2 ที่เซปัง ของ Toyota ดูเหมือนว่าจะเป็นการ หาข้อมูลรถซะมากกว่านะครับแต่อย่างไรก็ดี
ครับ
รถเบอร์ 38 และ 39 ก็จบการแข่งขันทั้ง 2 วันนะครับเบอร์ 38 เนี่ยจบการแข่งขันในอันดับที่ 6 ในวัน
วันเสาร์
เสาร์และจบอันดับที่ 7 ในวันอาทิตย์นะครับส่วนเบอร์
ที่ 7ในวันอาทิตย์
39 จบอันดับที่ 7 ในวันเสาร์และจบอันดับที่
ครับ
7 ในวันอาทิตย์นะครับก็ยังมีแต้มยังมีคะแนนนะครับไม่ขี้เหร่ส่วนตัวเต็งที่เราคาดกันไว้ก็คือรถธนาถขับคู่กับเทอร์โบนะครับ
อ่ะ
สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือเจ้ากบงอแง
โอ้
มีปัญหาเรื่องปั๊มติ๊กในสนามที่ 1 ทั้งที่นำโด่งมา
ครับ
ก็จอด
จอด
ไม่มีคะแนนสะสมเลยไม่จบการแข่งขัน
ไม่จบการแข่งขัน
พอมา วันอาทิตย์นะครับแก้มือเปลี่ยนปั๊มติ๊กเรียบร้อย
เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่คราวนี้
เป็นที่ 1 เลยทีนี้
เรียบร้อย
ฮะก็คะแนนก็กลับขึ้นมาถึงแม้ว่าวันเสาร์จะ0แต่วันอาทิตย์25เต็ม
เก็บเต็ม
ก็โอเค
กลับมาบ้านเรา
กลับมา บ้านเราละมาที่บุรีรัมย์ในสนามอีเวนท์ที่2เป็น
ครับ
race เสาร์และอาทิตย์เหมือนเดิมก็คือสนามที่3และ4นะครับ ทาง Toyota เบอร์ 38 กระเตื้องขึ้นมาและเบอร์ 39 หลังจากที่ดูเหมือนว่าจะไปทำการ setting แล้วก็
ปรับลดนำหนัก
shakedown รถ้ ที่เซปังมา
Reduce weight อ่ะ
พอมาที่บุรีรัมย์ 1-2 เลยครับ
โอ้โห
เบอร์ 39 เข้าที่ 1 ในวันเสาร์
ครับ
เบอร์ 38 เข้าที่ 2ในวันเสาร์
ครับ
แต่พอมาถึงวันอาทิตย์ เบอร์ 38ก็คือณัฐพงศ์นะฮะไม่จบการแข่งขัน
ไม่จบการแข่งขัน
ส่วนเบอร์ 39 ยังเหนียวหนึบที่
39
1 เหมือนเดิม ที่ 1 2 วันติดเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนเนี่ย ทิ้งค่อนข้างจะห่างในขณะที่ สิ่งที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับรถของธนาตและเทอร์โบ
เทอร์โบ
ในวัน race แรกที่เซปังที่ต้องจอดเพราะปั๊มติ๊ก เจ้ากรรมกบ
พอกลับมาบ้านเรา
สายไฟลวน
อืม
นะครับในวันเสาร์และอาทิตย์ไม่จบการแข่งขันทั้งคู่
โห2 วันเลย
ชวดคะแนนแล้วก็เป็นตัวเต็งที่คิดว่าน่าจะเป็นแชมป์ประจำปี
อืม
2019 เริ่มหลุดลอยออกไปละ
พอหายโบไป 2สนาม 3 สนามได้
โบไป2 สนามใช่เริ่มหลุดลอยออกมาแล้ว ในขณะที่บ๊อบบี้ ผู้ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่า
สุทธิรักษ์บุญเจริญ
สุทธิรักษ์บุญเจริญเพราะในวันเสาร์ที่เซปังกับวันอาทิตย์เนี่ย เขาได้ตำแหน่งที่ 5 ในวันเสาร์และที่
ครับ
2 ในวันอาทิตย์
โอ้
นะฮะ คะแนนก็ กระเตื้องขึ้นมา ดีมากในขณะที่พอมาสนามที่ 2 ในเรสที่ 3 และ 4 ราว 3 และ 4 เนี่ย วันแรกได้ที่ 7 วันเสาร์ได้ที่
ครับ
7 วันที่ 2 พังอาจขึ้นมาเป็นที่ 2 คะแนนกลับขึ้นมาเราจะเห็นว่ามีรถที่
โอ้ วันนี้ก็
DNF
ครับ
โบกินโบหลายคันพอสมควร ฉะนั้นแล้วเนี่ย การไล่ชิงแชมป์ล่าแชมป์ของปี 2019 จึงเริ่มหันกลับมาโฟกัสที่เบอร์
38
78 สุทธิรักษ์บุญเจริญ
78สุทธิรักษ์
ที่จะไล่เบอร์ 39 ของณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
เจริญสุขวัฒนะ แต่แล้วพอมาถึงที่ บางแสน
บางแสน
ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าสุทธิรักษ์บุญเจริญเนี่ยขับคนเดียว แล้วพอมาที่บางแสนเนี่ยต้องขับคาราคัพด้วย
อืม อ๋อ
แล้วขับคนเดียวชั่วโมงหนึ่งเนี่ยบางแสนนี่ไม่มีเวลาให้ได้พักนะครับ
อืมเหนื่อย
เหนื่อยแน่นอนเหนื่อยแน่นอน ปรากฏว่าเบอร์ 38 และ 39 ของโตโยต้านะครับ วันเสาร์ได้ที่ 1 เบอร์ 38 ได้ที่ 1 เบอร์
39
39 ได้ที่
อืม
3 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนมาแน่นอนถึงแม้ว่าเบอร์ 38 race ที่แล้วที่บุรีรัมย์สุดท้ายในวันอาทิตย์ไม่จบการแข่งขัน แต่เนื่องจากว่าได้ที่ 1 ในวันเสาร์ที่บางแสน
ครับ
คะแนนก็ไล่กลับขึ้นมา พอมาวันอาทิตย์กับรถเบอร์ 15 ของธนากับเทอร์โบ
ครับ
ยังเลื้อรังต่อมาในวันเสาร์ที่บางแสนไม่จบอีกเหมือนกัน
อือหืออือหือ
ปัญหาเรื่องรถ
สายไฟนี่มันไล่ยากครับ
สายไฟมันช่างของทาง Power Lab ก็ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อที่จะแก้ไขและเอาคืนให้ได้ในวันอาทิตย์ และก็เป็นผลสำเร็จ เพราะวันอาทิตย์กลับมาเป็นที่หนึ่ง
โอ้โห
นะฮะพังอาจถึงแม้ว่าคะแนนสะสมจะไม่ค่อยดี เพราะว่า 6 สนามที่ผ่านมาเนี่ย DNF ไป 4 และได้ที่
สี่
1 2 ครั้ง
ก็ยังแค่
ลองคิดดูถ้า
50
4สนามนั้นไม่ DNF นะ
เพราะว่าตั้งแต่สนามแรกนี่ก็นำมาตลอด
นำมาตลอดqualify ก็ดีมาตลอดทุกอย่างแต่ว่า
ครับ
ปัญหาเรื่องสายไฟซึ่งยังคงเป็นเรื่องที่ ผมมั่นใจว่าทาง เฮียมงคลก็คงจะ กุมขมับแล้วก็หงุดหงิดพอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น <laughs> ใช่ใช่
รื้อใหม่ได้รื้อไปแล้วถ้ามีเวลาพอนะครับ
ก็เลยแต่ว่าได้วันอาทิตย์ได้รับการแก้ไขกลับมาเป็นที่1นะครับในขณะที่โตโยต้าก็ make sure ว่าต้องจบการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่บางแสนเพื่อที่จะ รักษาคะแนนแล้วก็พยายามที่จะ
รักษาคะแนน
ใกล้เข้าไปของการเป็นแชมป์ประจำปีอย่าลืมนะฮะว่า7ปีที่ผ่านมา
ครับ
Toyota GTM ไม่เคยได้แชมป์เลย
อืมอืม
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เห็นแววของถ้วยแชมป์ประจำปีลางๆอยู่แล้ว
ใน GTM
จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับลางแล้วเริ่มชัดเจนนะฮะ
ครับ
พอมาสนามสุดท้ายที่บุรีรัมย์ ปลายเดือนตุลาคม 38 เบอร์ 38 ณัฐพงษ์วันเสาร์ที่ 1 เลย
อืม
ส่วน 39 ที่ 2
ที่2 1 2
เบอร์ 15
ธนาตกับเทอร์โบ
เทอร์โบมาเป็นที่ 3 ใช่
มาเป็นที่ 3
แต่ก็อย่างว่านะแชมป์ประจำปีมันลำบากแล้ว แต่พอมาวันอาทิตย์เพื่อที่จะเป็นการจบศักราช ผมว่าเฮียตีคงบอกจัดเต็มชุดใหญ่ กลับมาเป็นที่ 1 นี่ลองคิดดูสิฮะว่าจบการแข่งขันแค่ครึ่งเดียวนะ
กลับมาเป็นที่ 1 ครับ
แต่ ก็ได้เป็นที่ 3 ประจำปี
3 overall 3ประจำปี
นะเพราะว่าคะแนนถึงแม้ว่าจะจบแค่ 4 ครั้ง แต่มันที่ 1 ไป 3 แล้วก็ที่2ที่
ครับ
3 1 ครั้ง อีก 4 ครั้งนี่ถ้ามีคะแนนนี่โอ้โหผมว่าโตโยต้ามีเหนื่อย
อย่างน้อยมี5แต้ม 10แต้มอะไรผมว่าก็ยังนะ
ฮะ ใช่ใช่
โตโยต้าก็ต้องมีเหนื่อยละถ้าอย่างนั้น
ใช่พอสนามวันอาทิตย์สุดท้ายก็คือเบอร์ 38 ขึ้นมาเป็น ที่ 2 และ
ที่2
39 เป็นที่
ที่5
5 แชมป์ประจำปีตกเป็นของโตโยต้าเบอร์ 38 และก็ไม่เพียงแต่แชมป์ประจำปีประเภทบุคคลเท่านั้นนะฮะประเภททีมด้วยก็
เป็นประเภททีม
double แชมป์หลังจากที่รอคอยเวลานี้มา 7 ปีฮะ
ดับเบิลแชมป์ หลายปีเหมือนกัน 7 ปี
7 ปีจนผมได้มีโอกาสคุยกับพี่อัดเริ่มจะ โอ้ มันทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้แชมป์มา ซึ่งปี 2020 ท่าทางจะหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะต้อง double แชมป์ผมคิดว่านะครับ
ครับ
แต่ทีมอื่นเนี่ยไม่ต้องห่วง เต็มๆ เท่าที่ผมเห็น ยกตัวอย่างเฮียตีนี่ เฮียตีมงคลพ่อของท็อปกับธนาถเนี่ย
ครับ กับ ครับ
เปลี่ยนแชสซี 4.0 ลิตร Mark II คันใหม่ที่ใช้แข่งใน PCCA ปีที่แล้ว
ครับ
เพื่อการนี้โดยเฉพาะว่า 2020 เนี่ยจะต้อง ทวงบัลลังก์แชมป์นะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้ากรรมของรถ
ไอ้คันนี้มันมีปัญหาเยอะนะ
ล้วนๆฮะขายเลย มีปัญหาเยอะนะก็ขายทิ้งเปลี่ยนคันใหม่เปลี่ยนคันใหม่จะได้จบๆครับเอาชัวร์ๆปีนี้น่าจับตามองว่า
<laughs> ครับ เปลี่ยนใหม่ เอาชัวร์ แต่ว่าปีนี้ก็ต้องน่าจับตามอง
แต่ผมมั่นใจว่ารถของ Toyota ที่เปลี่ยนมาเป็น Lexus เนี่ยก็ลงตัวแล้ว
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคงจะได้เห็นหลายๆคันหลายๆทีมที่เตรียมตัวพร้อมมากนะฮะโดยเฉพาะสนามแรกที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเราจะไปไหนกันนะฮะ
ในปีนี้ของปีนี้
ในปี
ครับ
2020 ฮะ
ผ่านไปแล้ว2รุ่นก็คือ
สองรุ่นนะฮะกับ GT3
GT3 แล้วก็ GTM
กับ GTM นะครับ